สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองรองต้องไปเที่ยวนะฮะวันนี้อยู่กับผมครับก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์
สวัสดีครับ ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ มาพร้อมกับมัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์ของเรา ขอต้อนรับพี่อีทดรเสรีวงษ์มณฑาครับ สวัสดีครับพี่อีทครับเอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะ
ล่ะวันนี้จะพาเราไปเที่ยวไหนกัน
เออไปไหนฮะวันนี้
ไม่ไปเมืองรองนะไปเมืองหลักนี่แหละ
เมืองหลัก
โอ้ยไปเมืองหลัก
แต่เป็นเมืองหลักที่เชื่อว่าหลายหลายคนแม้แต่คนที่เกิดในกรุงเทพและโตในกรุงเทพไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่เคยไป
เอาละสิ
ไม่
อ๋อ
ที่ไหนอ่ะ
สนใจ
บางทีอาจจะ
ที่ไหนนะ
ผ่านๆอย่างเงี้ยไหมแล้วก็แบบเอ๊ะอะไรวะอะไรอย่างงี้นะ
คือเราเนี่ยนะ
ไปไหนกันครับวันนี้
มีกรุงเทพมหานครมาตั้งแต่ปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
อืม
บัดนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่า หกสิบหก
สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี กระทรวงวัฒนธรรมเขาจัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษาที่ผ่านมานี้
โอเครอดแล้วผมเคยไป
อ๋อ ผมก็
<laughs> ผมเคย
จริงป่ะ
เคยไป
ไป เคยไปแต่ไม่ใช่ปีนี้นะ
อ้ำแหม
ปีที่ผ่านๆมา
ผมก็ไม่ใช่ปีนี้ผมไปตั้งแต่ปีสองร้อยสามสิบสามปี
ดีละดีละคนเคยไป
ผม
เดี๋ยวจะถามทีละอันเลย
โอ้ย
เอาแล้ว
ว่า ยี่สิบเอ็ด ที่ ยี่สิบ แห่ง ยี่สิบเอ็ด แห่งที่เขารวมกันเนี่ย เพราะว่าเราเองตั้งศาลหลักเมืองวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
อ่าฮะ
อ๋อ
คือราชวงศ์จักรีเนี่ยสถาปนาเมื่อวันที่ หกเมษายน
หกเมษา
ครับ
สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
อืม
ตอนนั้นก็สร้างบ้านแปลงเมืองนะคะ ย้ายมาจากฝั่งธนไปอยู่กรุงเทพ บริเวณที่เป็นพระบรมมหาราชวังเป็นวัดพระแก้วนั้น แต่ก่อนนั้นเป็นที่อยู่ของคนจีน
อ
อ๋อ
ื ม
รัชกาลที่หนึ่งนั้นก็ทรงขอจากคนจีน แล้วก็พระราชทานที่ดินให้คนจีนไปอยู่ในแนวแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ตั้งแต่จักรวรรดิไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตลาดน้อย
อืมอ่ะแล้วทำไมจะต้องต้องวันที่ยี่สิบเอ็ดด้วยครับยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ย
อ๋อ เออ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยวันที่หกนั้นก็คง
หกเพิ่งขึ้น
เพิ่งตั้งราชวงศ์แต่ทีนี้จำเป็นเหมือนเหมือนว่าตอบคนไทยเราเนี่ยเราย้ายบ้านเข้าไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะตั้งศาลพระภูมิทันทีนะ
สถาปนา
อ๋อ
ใช่จะดูฤกษ์ดูยามอะไรอย่างงี้ไหม
ถูกป่ะ อ่าใช่ไหมคือเมื่อเสด็จ กลับมาจากการไปปราบกบฏ
อา
ที่ต่างประเทศ
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วรู้ว่าพระยาสันเนี่ยเป็นกบฏอยู่ที่กรุงธนบุรี
อ
อืม
ก็เสด็จกลับ
ืม
พอเสด็จกลับก็ปราบใช่ไหมพอปราบกบฏพระยาสันได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยข้าราชบริพารก็กราบบังคมทูลให้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์เมื่อหกเมษายน
เมษายนสองสาม
อืม
นี้พอหกเมษาเนี่ย
สองห้า
ก็ย้ายมาอยู่ฝั่งพระนครแน่นอนนะมันก็ต้องมาสร้างบ้านแปลงเมืองย้ายมันจะมีอะไรเสร็จทันทีล่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็ต้องดูฤกษ์ผานาที
ครับ
ฤกษ์ผานาทีที่จะทำให้ สร้างศาลหลักเมืองขึ้นมาเนี่ยคือยี่สิบเอ็ดเมษายน
อืม
สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
อืม ครับ
เราก็เลยจัดงาน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เมษายนแล้ววันนี้ก็นำเอาสิ่งที่ควรเรียนรู้เกี่ยวกับกรุงเทพมหานครเนี่ยยี่สิบเอ็ดแห่งเข้ามาอยู่ในโปรแกรม
อ่า
อ๋อนะฮะแล้วยี่สิบเอ็ดแห่งนี้เนี่ยมันก็อยู่บริเวณในเกาะรัตนโกสินทร์ด้วยซึ่งสำคัญเหมือนกันนะฮะอ่ะ
ถูกต้องค่ะ อ่าฮะ
จะไปเริ่มต้นที่ไหนกันก่อนครับ
ไปไหนดีครับ
อ่ะพี่จะเริ่มต้นนะ
ครับ
ไปมาแล้วนี่เนาะอ่า
เอาแล้วเข้าวังแน่เลยเข้าวังแน่
<laughs> เล่าสิ
พระบรมมหาราชวังของเรานั้นเนี่ย
เลย นั่นไง
อืม
นะคะ
ครับ
สร้างเป็นสถาปัตย์ของชาติอะไร
ชาติไทย
ไทยเนี่ยเราประยุกต์มาแต่ต้นตอดั้งเดิมเนี่ยเป็นชาติอะไร คนที่ควรจะตอบได้คือต๊อบ
ทำไมต้องตอบด้วยก็ตอบไปแล้ว
สถาปัตยกรรมขอมค่ะ
อ๋อ
ขอม
มาจากขอมเหรอครับ
เป็นสถาปัตยกรรมขอมค่ะจริงๆไปดูได้เลย
เหรอ
อืม
นะคะอ่า
อ๋อ
ถามว่าต้องเป็นขอม ก็เป็นนั่นแหละ
<laughs> แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ฮะ
ในพระบรมมหาราชวังนั้นมีอะไรที่ทำตามแบบกรุงศรีอยุธยา
<laughs> ภาพเขียน มีอะไรเหรอ
มีวัดซึ่งเป็นพระราชอารามหลวงสำหรับพระราชพิธีของพระมหากษัตริย์ในการที่จะประกอบพิธีทางศาสนาก็คือวัดพระแก้วมรกต
อ๋อ
ก็คือวัดอยู่ในวัง
คือ ต้องเป็นบรรดาเจ้าขุนนางขุนนางเท่านั้นใช่ไหม
ถูกต้องคนธรรมดาจะไปทำบุญที่นั่นไม่ได้นะ
ที่เข้าไปในนี้ อ๋อ
ก็ได้แค่ไปทัศนาจรไปดูไปอะไรต่างๆท่านเองอ่ะ
ครับ
ทีนี้ พระบรมมหาราชวังของเรานั้นเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยต่างชาติมานั้นก็จะต้องมาเยี่ยมมาชมมาดูนะคะ
โอ้ อืม
ใครตอบได้ ว่าพระบรมมหาราชวังของเรานั้นเนี่ยเป็นพระมหาพระบรมมหาราชวังที่ มีคนเข้าเยี่ยมชมทั้งโลกเนี่ยเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโลก
อันดับ หนึ่ง
อันดับสอง
<laughs> ไม่ติดอันดับต้นๆเลยเหรอครับ
ต้น เราอยู่ในท็อป สิบ แน่นอน
ใช่อยู่ใน top สิบเดี๋ยวก่อนนะเราเหมือนเราเคยคุยเรื่องนี้
อันดับที่หนึ่งก็คือ พระราชวังฤดูร้อนของจีนโอ้โห
บักกิงแฮมป่ะ อ๋อไม่ใช่เหรอ
เขาแพ้เราเลย
เหรอ
อันหนึ่งเนี่ยก็คือพระราชวังฤดูร้อนของจีนเพราะอะไรรู้ไหมของเขาเนี่ยแค่คนในประเทศเขาไปอย่างเดียวเขาก็ชนะเลิศ
คนจีนอย่างเดียวนะ
อ๋อ
แล้ว อันที่สองเป็นพระราชวังมาก่อนแต่ปัจจุบันนี้ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วคือ
คือ
อันนี้ป่ะอะไรนะเลอะเลอะอะไรนะเลอะ
เลอลูว
เริ่มอ่านไม่ออกอ่ะ
เลอลูว
เออ
ฝรั่งฝรั่งเศสเหรอ
พระราชวังลูฟค่ะเป็นที่ฝรั่งเศส
ใช่
อ๋อ
ที่คนไปเยี่ยมชมกันเยอะเพราะมีอะไรอยู่ในนั้นคะจะมีคนไปรอถ่ายรูปคิวยาวมาก
คิวปิด
โมนาลิซา
ห่างไกลจากความเป็นจริงมากเลย
คือภาพโมนาลิซาของจริงเนี่ยจะอยู่ที่พระราชวังลูฟแล้วถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยว
นักเรียนสองคนนี้ เออ
อ๋อโมนาลิซา
ที่พระราชวังลูฟจะใหญ่โตมาก
อ่าฮะ
แล้วก็ในห้องนั้นจะใส่อันนี้ไว้ในนี่แต่ว่ามันจะมีที่หนึ่งก็คือเป็นที่ตั้งของโมนาลิซาคนก็
ภาพวาดนะใช่ไหม
อ่า
ต้องการไปเซลฟี่คิวยาวมาก
ครับ
อันดับสาม
อันดับต้นๆไหมอ่ะไทยเราเมื่อไหร่จะติดทั้งที
พระบรมมหาราชวังของประเทศไทยค่ะถูกต้องค่ะจะบอกให้รู้ด้วยนะ
อันดับสามเหรอครับโอ้โห
คน
อันนี้นับ
คะ
เที่ยวชมเยอะ
นับยอดเนี่ยตอนไหนตอนตอนมีตุ๊กตาหรือยังครับหรือว่าตั้งแต่ตอน
ติดอันดับโลก
เยอะตั้งแต่ไหนมาแล้วค่ะ
ก่อนหน้านู้น เหรอ
แต่คนเยอะคนชมเยอะจริงๆเนาะ
นะคะ
อืม
ซึ่งชนะสิ่งที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่คนไทยเราก็หลงไหล
ที่เราที่เราไปกันนะเนาะ
พระราชวังเวร์ซาย
เวสไซ
อ๋อ
อยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ
ครับ
ฮะ
อันดับห้าพี่ไม่พี่ไม่เคยไปนะคะเพราะอยู่ในตุรกี
อืม
อันดับหกพี่ไปมาแล้วนะคะแล้วพี่ชอบมากด้วยแล้วโปรแกรมที่ก๊อปปี้กำลังจะพาไปเนี่ยเราก็จะไปที่นี่ด้วยเพราะเป็นสถานที่รัชกาลที่ห้านั้นเสด็จประทับเมื่อครั้งเสด็จไปรัสเซียเมื่อตอนประพาสยุโรป
ครับ อืม
อ่าพี่ก๊อปปี้ตอบได้ไหมครับที่ไหน
นี่ไง
พระราชวัง Hermitage ซึ่งตอนนี้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว
น่าไปเหมือนกันเนาะเพราะว่าสวยมากนะ
อ๋อ
นะคะอ่า
อืม
อันดับเจ็ดพี่ไม่เคยไปอันดับเก้าสิบพี่ไม่เคยไปแต่อันดับแปดพี่เคยไปก็คือเชิญบรุน
เชิญบรุน
ซึ่งเป็นพระราชวังที่เลียนแบบแวร์ซาย
อยู่ที่
อ๋อ
ออสเตรีย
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 เวียนนา
เนื่องจากว่าพระนางมารีอังโตเนตนะคะซึ่งเป็นมเหสีของหลุยที่สิบหกนั้นเป็นออสเตรียน
อ๋อ
อ
และเมื่อมาเห็นพระราชวังแวร์ซายของฝรั่งเศสจึงคิดว่าออสเตรียจะต้องมีบ้างก็เลยไปสร้างพระราชวังเชิญบรุน
ืม
อืมเอาละครับโอ้
โอ้
โอ้นี่เพิ่ง
ตายแล้ว
ได้รับรู้
ไปได้ที่เดียวเองอะ
ได้รับรู้ถึงเท่าไหร่อ่ะสิบที่แปดที่แล้วนะ
เออนี่แบบ
ทั้งหมดมีสิบที่แต่พี่ไม่เคยไปสามที่
เอ
คืออ้างอิงแบบลักษณะให้เรามองเห็นเรื่องของพระราชวังที่ต่างประเทศด้วยนะครับแต่ว่าในเกาะรัตนโกสินทร์เราเที่ยวไปที่เดียวเองนั่นก็คือพระบรมมหาราชวังนั่นเองเนาะ
อ ยังไม่ได้เที่ยวเลยอ่ะดูสิเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าต้องมีเส้นทางเยอะแยะแน่นอนแหล่งท่องเที่ยวต้องเยอะแน่
เออเออยังไม่รู้เรื่องข้างในด้วยเป็นยังไงเนาะ นี่ไงนะฮะ เอาล่ะจะมีอะไรต่อนะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเมืองรองต้องไปเที่ยวครับ สถานที่แรกที่ปีจะพาไปก็คือที่พระบรมมหาราชวัง แต่ต๊อบก็ว่านะต้องมีเส้นทางท่องเที่ยวเยอะแยะมากๆเลย
คือเวลาถ้าเกิดเราเนี่ยตอนเช้าเช้า เราไปบริเวณท่าช้าง
อ่า
แล้วก็บริเวณที่เป็นที่ตั้งของเอ่อพระบรมมหาราชวัง
ครับ
เราจะเห็นรถทัวร์จอดเป็นแนวเป็นแถวเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะมันเป็นโปรแกรมสำคัญที่นักท่องเที่ยวเขาจะมากัน
อา
อืมมาจอดท่าช้างแล้วก็ต้องลงอุโมงค์ด้วยนะ
ครับ
อ่า
อุโมงค์ใต้ดินเสร็จแล้วด้วยตอนนี้
ท่าช้างสวยมาก
อ๋อ
อุโมงค์ใต้ดินสวยมากเป็นการข้ามถนนที่ปลอดภัย
ครับ
แต่ต้องไปวัดพระแก้วกัน
อ่า
นะคะเพราะวัดพระแก้วนั้นเนี่ยเราก็รู้ว่าพระแก้วเป็น พระครูบ้านครูเมืองของประเทศไทยเรานะคะ
ครับ
ทีนี้ พูดถึงวัดพระแก้วเนี่ยนะคะมันก็อยู่ในชื่อของกรุงเทพกรุงเทพมหานคร เมื่อตอนตั้งนี้เป็น บวรรัตนโกสินทร์แต่ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นอมรรัตนโกสินทร์นะคะก็
อืมแล้วมาเปลี่ยนเป็นอมร
อ่า
คือเป็นที่อยู่ของพระแก้วมรกต
อ๋อ
นะคะ มหินทรามหาดิลกนพรัตนราชธานีบุรีรัมย์อยุธยา
อยุธยาก่อนตก อ่า
เพราะว่ารัชกาลที่ที่หนึ่งเนี่ยหลงไหลอยุธยามาก
ครับ
การสร้างวังสร้างวัดเนี่ยก็จะต้องมีคำว่าอยุธยาอยู่ด้วยนะ
และเหมือนอยุธยา
มหาดิลกนพรัตนราชธานี แก้วเก้าประการเลยนะนพรัตน์
อ่า
เป็นราชธานีแก้วเก้าประการ นะคะ บุรีรมย์
บุรีรมย์อ่ะ
บุรีรมย์
มีความสุขสนานมาก
อืม
ราชนิเวศมหาสถาน
บรมนิเวศมหาสถาน
อุดมราชนิเวศ
อุดมราชนิเวศเป็นที่อยู่ของพระบรมมหาราชวัง
อ่า
อื ม
มหาสถานที่อันใหญ่โต
มหาสถาน
ครับ
อมรพิมานอวตารสถิต
อมรพิมานเหมือนพิมานของพระอินทร์
อืม
ของเทวดา
อืม
นะคะ
อวตารสถิต
อวตารสถิต กษัตริย์ของเรานั้นเรียกว่ารามาก็คือพระนารายณ์อวตาร
อืม
ก็คือพระนารายณ์อวตารมาเป็นกษัตริย์ไทยสถิตอยู่ที่เมืองนี้
อ๋อ
อืมครับ
สักกทัตวิษณุกรรมประสิทธิ์ พระอินทร์สั่งให้พระวิษณุมาสร้าง
โอ้
เห็นไหม
สร้างเมืองสร้างบ้านสร้างเมืองนี่เนาะ
สามารถสร้างเมือง
อ่าโอเค
อืม
กรุงเทพมหา
อืม
โอ้กรุงเทพ
เมืองฟ้า
เมืองฟ้าอมร
อม ร
สมเป็นนครมหาธานี
ราตรีอาตรีธานีมหาธานีเหรอ
มหาธานี
อย่าเพิ่งนอนสิ
อันอันนี้เพลงกรุงเทพราตรีใช่ไหมฮะ
ใช่
ไพเราะมากเนาะ
และอีกเพลงก็กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เนี่ย
อ่า
ใช่
โอเค
โอเคฮะ
ทีนี้ บริเวณนั้นเนี่ยที่จริงแล้วเราจะสามารถไปเที่ยวได้อีกหลายสิ่งหลายอย่างมาก
ครับ
ไปครับ
นะคะ พี่ขอไปที่วัดก่อนเลยไหม
ได้ครับอ่ะไปวัด
นะคะ
วัดพระแก้วแล้วก็มีที่ไหน
กันครับ
วัดที่อยู่ที่นั่น
อีกฮะ
วัดพระแก้วผ่านไปแล้วนะ
ครับ
อ่า
บริเวณแถบที่เป็นบริเวณชั้นในเรียกว่าพระนครชั้นใน มีวัดเยอะมาก
อืม
แต่ก่อนจะไปวัดเนี่ย พี่พาไปดูวิวเจ้าพระยาที่สวยก่อนดีไหม
ดีครับดีครับจะไปดูที่ไหนฮะ
มีมุมสวยด้วยใช่ไหม
ต้องข้ามมาที่ท่าพระอาทิตย์
อ๋อถ้าภาคที่ต้องไปที่ป้อม
เราอยู่ที่พระบรมมหาราชวังนะคะ
ครับ
เดินผ่านมหาลัยศิลปากร นะคะแล้วก็เข้ามาที่มหาลัยธรรมศาสตร์
อ่า
อืม
ทะลุธรรมศาสตร์ไปที่ท่าพระอาทิตย์
ผ่านถนนพระอาทิตย์ ก็จะ
แล้วก็
อ่า
เจอป้อมพระสุเมน
พระอาทิตย์ อ่า ตรงนั้นแหละค่ะรอบรอบป้อมพระสุเมรุนั้นเราเรียกว่าสวนสันติชัย
ชัยปราก
ชัยปราการ
ปราการ
าร
อ๋อมองเห็นวิวสะพานพระรามแปด
ตรงนั้นจะเป็นวิวที่สวยมากสำหรับในการที่จะดูวิวของแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
อ๋อ
อืม
นะครับเพราะในสมัยอดีตนั้นเนี่ย กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยมีป้อมปราการเยอะมากเพื่อเป็นการป้องกันเมือง
ครับ เอ๊ะตรงนั้นก็จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อว่าวัดสังเวช
วัดสังเวชแต่รู้สึกว่าวัดสังเวชไม่อยู่ในโปรแกรม
ใช่
อ๋อ
นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาไปเที่ยวกันที่สวนสันติชัยปราการนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เวลาไปนะคะกลางคืนเนี่ยน่าสนุกสนานมาก เขาจะมีไฟสว่างไสวแล้วก็บางวันก็มีดนตรีไปเล่น
อืม
นะคะอ่ะ
อ่าที่ในสวนในสวน
ทีนี้เราก็มาดูว่า ใกล้ๆกับบริเวณนั้นเนี่ย ที่เราควรจะแวะไป คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ครับ
เดินมานะคะผ่านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พอ หมดรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปั๊บก็เจอเลยพิพิธภัณฑสถาน
เจอเลย อ่
อ๋อ
นะคะ
า
ในนั้นเนี่ยก็แสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
สวยงามนะในนั้นน่ะ ครับ
คือพูดง่ายๆอยากจะรู้เรื่องราวโบราณของประเทศไทยศิลปะโบราณคดีอะไรต่างๆนานาเนี่ยต้องไปณที่แห่งนี้นะคะแล้วพอติดกับที่ตรงนั้น
อืม ครับ
ไปอีกนิดนึง
อีกหนึ่งรั้วใช่
จะเจอโรงละครแห่งชาติค่ะ
อืมโอ้อยู่ใกล้กันเลยแหละครับ
อยู่ติดกันเลยค่ะ พี่เคยไป
สวยนะ
ติดกัน
เล่นละครที่นั่น
อันเนี้ย
เลยนะ
นะพี่เล่นพระ
โรงละครแห่งชาติ
พี่เล่นเป็นพระเจ้าแปรในเรื่องพระผู้ชนะสิบทิศ
อืมส่วนใหญ่โรงละครแห่งชาติก็จะเป็นโรงละครที่ที่เป็นแบบ ละครเวทีหรือละครใช่ไหมฮะ
เป็นละครของกรมศิลป์ซะ
ของกรม
อ๋
ส่วนใหญ่ค่ะ
ศิลปากรเนาะ
อ
แล้วพอติดกับโรงละครไปอีกนิดนึงจะเจอโรงเรียนช่างศิลป์
อ่า
เพราะจริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยเรารักษาศิลปหัตถกรรมเอาไว้เพราะเรามีช่างสิบช่างสิบหมู่ ที่เนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับศิลปะไทยต่างๆว่าผลิตอย่างไรโรงเรียนนี้
อืม
แล้วติดกับตรงนั้น
หอสมุดไหม ยังอีกเหรอฮะ
วิทยาลัยนาฏศิลป์
โอ้ หอสมุดนี่มันต้องผ่านมาแล้วเป็นตึกแดงๆอยู่ก่อนถึงธรรมศาสตร์
อ่าอ่าอ่า
นะ อันนี้ วิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ
เห็นไหม
อ๋อนาฏศิลป์
ผลิตโขนเลยนะโขนพระราชทานนี่ที่นี่เลยนะ
อืม
มีการเรียนนะคะรำไทยเต้นฝรั่ง
อืม ครับ ใช่
ดนตรีไทยแล้วก็ขับร้องสารพัด เรามีดาราหลายคนจบจากที่นี่นะคะอ่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้เห็นอ่ะทีนี้พี่จะพาไปวัด
ใช่แล้วครับ
ครับ
นะ
วัดในรัตนโกสินทร์นะ
วัดที่สวยงามมากๆเป็นวัดหินอ่อนสวยเหลือเกินวัดอะไร
ครับ อืม
วัดหินอ่อนวัดเบญจมาบพิตร
ถูกต้องค่ะวัดเบญจมบพิตรนะคะ
ดุสิตวนาราม
วัดนี้เนี่ยออกแบบโดยกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะคะสวยงามมากข้าง
เป็นวัดประจำรัชกาลที่ห้า
ใช่ ข้างในนั้นก็จะมีพระพุทธชินราชจำลอง นะคะ ทีแรกความหมาย
อืม
หมายถึงวัดของห้ารัชกาล
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
สี่ห้า
แต่ภายหลังต่อมามีการตีความใหม่ ว่าคำว่าบพิตรหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นวัดเบญจมบพิตรก็หมายถึงว่าวัดของรัชกาลที่ห้า
ครับ
เบญจะแปลว่าห้าบพิตรแปลว่ากษัตริย์นะฮะอ่านี่ก็คือวัดเบญนะครับทีนี้มีอีกวัดหนึ่ง
เบญจ ครับ อืม ครับ ฮะ
ที่คนอาจจะสับสนกันในการสะกด เบญจมบพิตรบพิตรที่แปลว่ากษัตริย์เนี่ยบอใบไม้ นะคะ
ครับ
แล้วก็พอพานสรีต่อเต่ารอเรือ
พอพาน ครับ
แต่วัดราชบพิตรเนี่ยบพิตรตัวนี้เป็นบอใบไม้พอพานสรีแล้วทอธง
วัดราชบพิตรสถิต
ใช่
บ
มหา
พิตรคำนี้แปล
สีมาราม
สีมาราม
ว่าสร้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นราชบพิตรก็แปลว่าวัดที่พระเจ้าแผ่นดินสร้าง
นี่ก็เป็นวัดประจำรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เจ็ด
ซึ่งวัดนี้สิ่งสำคัญนะตอนนี้นะ ก็คือเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน
อ
ถูกต้องครับนะ
นะครับ
ืม
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อช่วงสุดท้ายว่าวัดนี้มีความสำคัญอะไรนอกเหนือจากว่ารัชกาลที่ห้าทรงสร้างนอกเหนือจากที่ว่าตอนนี้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชและมีอะไรสำคัญสำหรับวัดนี้
เดี๋ยวเรากลับมาสักครู่เดียวในช่วงหน้าครับกับเมืองรองต้องไปเที่ยว
ครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่ม รสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection.
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ Property Perfect
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของเมืองรองต้องไปเที่ยวครับ เราคุยกันถึงเรื่องวัดราชบพิตรนะครับ มีอะไรน่าสนใจครับที่นี่
ที่นั่นมีสุสานหลวงค่ะ
ครับ
ก็คือว่าที่นั่นจะมีสถูป ซึ่งจะเป็นที่เก็บพระอัฐิ ของเจ้าจอมหม่อมห้าราชโอรสราชธิดาของรัชกาลที่ห้า
ครับ
อืม
รูปทรงแตกต่างกันไปทั้งทรงไทยทรงฝรั่งมากมาย
อืม
สมัยตอนที่พี่ยังเป็นนักเป็นนักเรียนม.ปลาย พอได้เรียนประวัติศาสตร์แล้วรู้ว่าที่นี่มีก็อยากจะไปดู
ครับ
โรงเรียนเลิกมันก็ประมาณสักเวลาตอนนั้นก็เย็นๆแล้วเนาะ
อืม
ไปแล้วไปคนเดียวนะ
อา
มันก็เงียบมาก แล้วมันก็ค่ำแล้ว
เอาแล้วไงเอาแล้วต้องผ่านด้วย
แล้วเป็นสุสาน ไม่ใช่ต้องผ่านต้องเดินดูให้หมดเลยต้องไป
เอาเดินดู
เข้าไปเดินดู
ต้องไปอ่านว่านี่เป็นสถูปใครนี่เป็นสถูป
ใช่
แล้วไปอ่านอะไรตอนค่ำๆ
ใคร
ๆ เพิ่งเลิกเรียนนะ
ก็ เราเป็นนักเรียนจะไปตอนไหนอาจารย์ก็ต้องไปเลิกเรียน
ก็ก็ไปวันอื่นสิไปวันที่ไม่ต้องค่ำอ่ะ
เสร็จแล้ว พี่ก็ใช้วิธีการเดินดังๆครับ
อ่าครับ
กระทืบเท้าเดินปัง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 
อ๋อ
เจ้าว่ากลับมาออกมาตรงนี้นะ
ให้เหมือนมีเสียงกันเสียหน่อย
มันมันไม่มีใครเลยไงมันไม่มี
อ๋อ
อืม
ใครเพราะเย็นแล้วมันก็ไม่มีใครในนั้นพี่เดินอยู่คนเดียวแต่ก็ดีนะคะคือได้อ่าน เรื่องของคำไว้อาลัยอะไรต่างๆนานาเยอะมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น
เรื่องราวใช่ ผมก็อ่านนะผมเดินอ่านเหมือนกัน ครับ
อันนี้แนะนำเลยค่ะนะคะวัดเบญจมบพิตรไปดูความงามทางด้านสถาปัตย์แล้วก็วัดราชบพิตรนั้นก็อาจจะไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็ไปดูสุสานหลวงนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ แล้วนอกจากนั้นเองก็ยังมี มี เขาเรียกอะไรนะครับ เอ่อ กระดูกไหม เอาภาษาชาวบ้านเราขออนุญาตนะผมพูดไม่ถูก คือ คือกระดูกของสมเด็จพระสังฆราชหลาย ๆ พระองค์ที่ที่
อัฐิค่ะ
อาทีอ่ะ
ที่อยู่ที่ ที่อยู่ที่วัดราชบพิตร
ที่ไอ้วัด
อ่ะ
ใช่ ที่เป็น ที่เป็น เอ่อ เจ้าอาวาสที่วัดราชบพิตรด้วย ก็จะอยู่ที่นั่น แล้วก็เราก็จะทำพิธีในทุก ๆ ปีด้วย อะไรอย่างงี้
โอ้น่าสนใจในส่วนของพิธีนะ แต่วันนี้เสียดายเวลาหมดแล้วพี่ก๊อฟ
ใช่ ครับผม
ได้แค่นี้
ปี้
ได้เท่านี้นะอะ
โอ้สองวัด
ยังมีเรื่องราวในกรุงรัตนโกสินทร์อีกมากมายที่อยากให้ผู้ชมนั้นได้ติดตามชมกันสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวที่หน้าต่อ
เรื่องราว สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี กรุงรัตนโกสินทร์ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะ ผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์ครับ
ผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ อาจารย์เสรีวงศ์มนทาและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ